ครับก็สวัสดีเพื่อนๆกันทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับผมครูเอ็มนะครับอาจารย์สุรศักดิ์เชื้อฉายครับ วันนี้ผมก็จะมาให้ดูเครื่องวินเทจนะครับ เป็นเครื่องอ่าของช่างต้อมกำนันหลักนะครับ ก็สั่งเข้ามานะครับ ให้ผมมาบิวให้นะครับ เป็นเครื่องวินเทจนะครับ ก็ จะเป็นแนวยังไง เดี๋ยวก็มารอรับชมนะครับ ก็ฝากผลงานอีกสักคลิปหนึ่งนะครับสำหรับผมนะครับอาจารย์สุรศักดิ์เชื้อฉายนะครับหรือเรียกว่าครูเอ็มนะครับร้านเอ็มอิเล็กทรอนิกส์นะครับตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี นะครับ ก็วันนี้นะครับมาในแนวอ่าเรียกวินเทจแล้วก็แนวย้อนยุคย้อนสมัยสักหน่อยก็คือแนว high-end แต่มันยังไม่ถึง high-end นะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามารอชมกันเลยเอ้ยเรามารับชมกันเลยดีกว่าครับว่าเป็นเช่นไรนะครับ ก็เป็นเครื่องตัวนี้นะครับใสๆนะครับ กล่องอะคริลิกกล่องจากโฮมโปรนะครับ อ่าเปิดฝาได้ด้วยนะครับ เป็นกล่องใส่อาหารนะครับของโฮมโปรนะครับอ่านี่ครับช่างต้อม ช่างต้อมช่างต้อมนะครับ อ่าเดี๋ยวมาฟังฟังฟังพักบทเพลงหนึ่งนะครับ ที่ผมจะ test ก็คือเป็น test กับเสียงกลางสี่ลูกนี้นะครับ
เพลิน หวังเงินอย่าใส เพียงขอใช้จ่ายเมื่อยามอับจน จิตใจของเธอเพลิดพริ้งกว่าหญิงหลายคน สู้ยอมดิ้นรนพ้นทางอดตาย ฉันขอสมัครรักเธอสักคน จะเป็นน้ำฝนล้างฉลอมคราบขาวความใคร ไม่เคยจะคิดยามลวง โปรดรู้ดวงใจ ขอฉุดโฉมชายให้ไกล โรงแรม พลีร่างให้ชายชมเพลิน หวังเงินอย่าใส เพียงขอใช้จ่ายเมื่อยามอับจน จิตใจของ เธอเพลิดพริ้ง กว่าหญิงหลายคน สู้ยอม
ครับก็เป็นบทเพลงย้อนสมัยสักนิดนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเพลงอะไรนะ ช่างต้อมเป็นคนเปิดนะ <laughs> นะครับ ก็มาลองกับตัว สิบสอง นิ้วนะครับ เสียงกลางนะครับนะครับ กลางแหลมสี่ใบนี้นะครับ ก็เสียงออกมาค่อนข้างจะดีครับ แต่ว่าตู้ลำโพงผมมันไม่ดีเอง นะ ก็อยากให้ช่างต้อมไปลองเอากันว่าเป็นชิ้นไรนะครับ ก็ตัวนี้เป็นกล่องอะคริลิกใสๆนะครับ ซื้อที่โฮมโปรนะครับ มาบิวให้ช่างต้อมนะครับ นะ ก็ผลงานเป็นแบบนี้นะครับ ก็ฝากไว้อีกสักคลิปหนึ่งนะครับ ก็เอาสั้นๆนะครับ ไม่ยาวมากนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็ค่อยว่ากันต่อนะครับ ตอนนี้มีเครื่องวินเทจอีกตัวนึงตัวล่างนะครับ ตัวล่างตัวนี้ก็ยกวงจรออกมาแล้วนะครับ ก็จะทำใหม่นะครับ ทำใหม่ ตัวนี้ก็ของตุลานะครับ ของตุลาตัวนี้ขาดแค่ซิงค์อลูมิเนียมเดียว ซิงค์ระบายความร้อนนะครับ ก็จบแล้ว ตัวนี้เดี๋ยว เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยน volume ให้เนี่ย เปลี่ยนหมดเลยเนี่ย เสีย
อุ้ยเสียเลยเหรอ
มันเสียร้อยเคมกัน เดี๋ยวเปลี่ยนตัวเล็กตัวสั้น เป็นตัวสั้น แล้วก็ลงหม้อแปลง เดี๋ยวหาซิงค์ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวป้อไปร้าน ร้านนี้ ร้านไอ้ปีเนียม มันตัดให้ ตัดขึ้นมาให้ ตัดขึ้นมาเดี๋ยวมาเจาะรูเอง อืม ชัวร์กว่า ไม่ร้อนไม่ร้อน ร้อนไม่ให้ไม่ร้อนหรอก อุ่นๆ ไม่ร้อน โอ้ นะ ถูกใจทั้งความถูกใจ นะ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆนะ โอเคครับเพื่อนๆนะ ก็ที่ฟังไปนะครับ สำหรับเครื่อง อ่า เครื่องวินเทจนะครับ วินเทจ สายแบบสายใสๆนะครับ ใสๆ แต่ต้อง แต่ต้องไปเปิดกับตู้ลำโพงที่มัน ที่มันตอบสนองความถี่แบบใสๆอ่ะ ของผมมันไม่ได้ <laughs> นะ ก็ฝากช่างต้อมลำโพงกำนันหลักด้วยนะครับ นี่เอาลำโพงมาให้ด้วยนะ เอาลำโพงมาให้ด้วยเป็นไง นะ เอาลำโพงมาให้ ให้เลยอ่ะว่าเอามาให้เลยนะครับ <laughs> ก็ถือเป็นสินน้ำใจของช่างต้อมนะครับ นะ โอเคครับ เสียงที่ได้ยินไปก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นตู้ลำโพงแบบตู้ลำโพงแบบพวกยามาฮ่าโรแลนอะไรเนี้ย ที่มันใสๆเป็นเสียงแหลมผ้าไหมอ่ะ มันจะ มันจะกิ๊กเลยนะครับ มันจะกลิกเลยนะครับ อ่ะ โอเคครับ วันนี้นะครับ ผมครูเอ็มนะครับ ขอจบคลิปสั้นๆนะครับ ใสๆนะครับ เครื่องวินเทจนะครับ อีกสักตัวหนึ่งนะครับ นะ ฝากกันด้วยนะครับ นะ ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่เสียสละเวลารับชมนะครับ ฝากด้วยนะครับ ร้าน M Electronic นะครับ ตำบลด่านทับตะโก อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีนะครับ อ่า Facebook นะครับ อาจารย์สุรศักดิ์เชื้อฉายนะครับ ตามหาไม่เจอก็ ค้นหาใน Google นะครับ หรือว่าโทรมาหาผมก็ได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็มีนะครับ ก็ครูเอ็มนะครับ คนเดิมนะครับ วันนี้นะครับ อาจจะเมาส์มอยน้ำลายมากไปนิดนึง ให้ดูเนื้องานนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร <laughs> เป็นเรื่องปกตินะครับ โอเค วันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีคลิปวิดีโออะไรเพิ่มเติมก็จะลงให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ